สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Star Wars Battlefront 2 และแน่นอนว่าโหมดที่เราจะเล่นวันนี้ก็คือ Heroes vs Villain นะครับ ซึ่งเป็นโหมดให้คุณได้สวมบทบาทเป็นตัวละครจากทั้งฝั่งตัวร้ายและตัวดีเข้ามาฟาดกันด้วยไส้กรอก
เอ้าทำไมคุณโดนแทงได้ไงวะ
ในห้องครัวในห้องครัวไปไหนกันนะกลับมาดิกลับมาดิพี่ค่ะ
มันก็ไม่มาอย่างนั้นนะ
ไม่ดิให้มันเห็นที่มันมีแบบเดี๋ยวมันวิ่งตามเองเดี๋ยวผมล่อให้ก็ได้ผมตัวเลย
มันอยู่ข้างนอกมันไม่มาไม่เข้าเราไม่ออก
เข้ามันอยู่ข้างใน
ไปก็ได้
ไอเอ บอกว่าทำไงวะ
ปั่นบอสปั่น
โอเค
บอลมัน
เฮียโดนอะไรวะ
โดนล้อมโดนล้อมโดนล้อม
บ้ายิง
นี่
เอาบ๊ายบาย
โอ้โหที่ไหนเนี่ยวิ่งไปข้างล่าง อ้าพี่คอ เปิดกออยู่เปิดกออยู่ คนแม่ง
อ้าว That sad เฮ้ย
คนมาคนมาติดบอล
บีไปแล้วบีไปแล้วบีไปแล้ว
โอ้โหแข่งเขาเปล่าแข่งเราเปล่า
อ้าว บ๊ายบาย
นัดมองไปไหนวะ
บันดอมอโดดมาแล้ว
เอาตายก่อนตีแม่งแล้วก็ตีบอลล่าเลย
<laughs> ตายแล้วโอ้
เปิดปอ
โอ้
อย่าเกินเนาะ
อ้าว
เดี๋ยวผมวางไอ้นี่แก๊สไว้ตรงแกนนะระวัง ล่างตรงแก๊สล่างตรงแก๊สล่างตรงแก๊ส
ผมฆ่าแลนโดอยู่
เป็นกัน
แลนโดตาย
โดนไปเองโดนไปเองเข้ามา
อ้าวลุกลงไปแล้ว
เลือดอย่างน้อย
โอ้ยนี่ฉากดูไว้ออฟเฟสของ hererm แบบนี้
เฮ้ยเอาอนาคินไป เฮ้ย อ้า
อ่ะระเบิด
โอเค
Huh? What's that? I heard something.
ตาย
อันนั้นนั้นได้เปรียบได้เปรียบดันเลย
ฟินล่วง
มาเรียนไม่ไหวแล้วดัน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  ไม่มีถอยตีแม่ง
ตาย <laughs>
ทางขึ้นหลอดทางขึ้นหลอด
เลอาตาย
สวย
ฮานตาย
งานอยู่หลังไอ้ cover ตรงนั้น
ฮานตายแล้ว
วางมาเรียใหม่อยู่เลย
ด้านข้างเนี่ยมีตัวช็อตนะระวัง
โอเคชีวิตตายชีวิตตาย
มันไม่หนี
เลอาตายเลอาไม่ค่อยหลบเลย โอ้ผมโดนวุกกี้ยิงว่ะ เอาไม่ใช่วุกกี้ โอเค วางระวังไม่ทันเสร็จเลย เฮ้ยแล้วว่า
ระเบิด
<laughs> สไลด์กลับ
ไว้จะตายนะ
ท่านอาจารย์ ท่านไม่หลบเลย
อุ้ยโดนชน
เคาน์เตอร์โดน
ชนแรง
โดนใบ
<laughs> กลายเป็นว่าผมยืนคุยกับโอบิวันไปละ
คนหนึ่งตีเซคนหนึ่งตีตาย หัวท่าไอ้โอวีเข้าไตเถอะ
เอา
เลเล
เลโดดลงไปแล้ว
นี่มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วจริง
เอา <laughs> บ๊ายบาย
ไปน้ำไปได้ หลบไปหลบไปพอให้เมฆออก
ไอเดน
พอให้เมฆคอผมไปหลบได้พี่ พี่ ทำพี่ทำอะไร ได้ผมหนึ่งกับเวเดอร์อยู่
พวกปกติมันแดงไม่ตกไม่ใช่เหรอ
ไอเดน
ไม่ได้
เอาพาวทิน
เจ็บเปล่า
ช็อตกูสิพาวทิน
นี่หมดนี่หมดนี่หมด
ใครอยู่คนเดียววะ
ผมสู้พาวทินอยู่
จะไปช่วยปะไม่ต้อง
ไม่ต้องสู้ได้สบายแม่งช็อตผมก็ชาร์จที่ช็อตแม่งอะแล้วปล่อยใส่มาเรื่อยๆ
พี่ดางดูดสีฟ้าแล้ว
วัดมง
มาเลย
เอ้า
เนาะ
โอ้ชิดช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ไปไหน
อะไรวะเนี่ย
ไคโลเล่นมาอย่ายุ่งสิไคโล
ทำไมตอนเล่นไอเดนมันเก่งวะทำไมพอเล่นมันเป็นตัวอื่นแล้วมันกากเลยวะ
สู้ไอ้สู้ไคโลไว้ผมสู้พาวทินเอาพาวทินไปไหน
จริงๆนะ
อย่าไม่
เอาเป้าเอาเป้าเอาเป้าอยู่
random เลยเปล่าแบบไม่เลือกเลยแล้วเล่นตัวไหนมาก็เล่นตัวนั้น
พูดเองนะ
เฮ้ยได้เลยเดี๋ยวดูเรา โอ้โอ้โอ้เลยอ่ะเดี๋ยวเลยอ่ะ
แล้วมาช่วยเอา
ขอบคุณท่านอาจารย์
มันยิงคาร์ไม่หยุดเลย ยิงคาร์ไม่หยุดเลย
เออ กบข้างหลังนะ
เฮ้ยกบ
เอาละ
เอ้ย กูตาย
ไอเดอร์โดนตีหน้า ช่วยไปเดอร์จากตัวเอง
จ้าเอ๋เลอาตะกี้ทำอะไรกูไว้เหรอ
นี่โคโลนี่หว่า
ไปนู่น
ไม่
ไอ้เหี้ยไอ้ดาร์มอ
โอ้โห
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มึงทำอะไร
ทำใจไม่ให้รักเธอ
มันดีถ้าสมมติเล่นแบบแบบ หมูหันหัน เบอร์เก้าเบอร์เก้า
โอเค
ยายอยู่ข้างล่าง
โอเค
จ้าเอ๋ข้างในข้างในข้างในมันตีในบาร์มีคนตีในบาร์
นี่แค่เราเลย
โอ้เชี่ย เกิดที่อะไรขึ้นเนี่ยโอ้เลยไอ
โอ้
โอ้ขอบคุณครับ
สวย สวยสวยสวย
โอเคได้คนหนึ่ง
ลอยลอยมา ผมจะบทบาทแค่เป็นจอมเว่แล้วว้าง
ไปมา
ปวดอะไรมึง โอ้โห
ไม่
อย่างหนัก อย่างหนักอะบอกเลย
อ๋อ
ผมเป็นมินิพาวาทีนแล้วกัน
ใช่ครับ
ถูกต้อง
ก็ผมให้
มาแล้ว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 
ฮุก ติด
เฮ้ยดอยอ้า
โอ้
ดอยช็อตดอยช็อต เฮ้ย เฮ้ยดอยตายดอยตาย
วิ่งฝ่ายไปได้หมดเลย
ฮุก มาฮุกเลยโรดากระเด็นไปนู่น
เอ้ยโดนช็อตเรียบร้อยดอยดำชนะดอยขาวมันฟังดูคน racist Let me handle this
มันประกันไฟเหมือนอยู่พวกนั้นนะ มันหลบแล้ว
เอาไปด้วยกันหมดเลยอ่ะ
จริงนะ ไปกันหมดเลย
ให้เราเก่งใจอ่ะตัวผมอ่ะ
อ่ะปะ โอเคฮาโซโลตาย โอ้ อ้าว อาคินข้างล่างอาคินข้างล่าง
สองตัวอยู่ผมลุกไม่เป็นไร มันคลายมา
ได้หัวหน้าอาคินอยู่
ฮานไม่เข้ามาไอ้โลกที่อยู่ฮานเนี่ย
ใช่ใช่ผมเอาเลย เลยที่ครับ ใช่เอ๋ทำอะไรมึงอ่ะ
อ่าได้อนาคินอนาคินข้างบน
ล่าสุดมันหลบไปได้งงนะ
มันกดพุ่งสามครั้ง
เออหลบผมกดแดนสวนไม่ได้โอ้กูเกิดเนี้ย
อนาคินบาย
ไอ้อนาคินบิน
<laughs>
ได้เราได้ผมได้ผมได้
ลุกมาทางผม
ทางครึ่งหลอดทางครึ่งหลอด
โอเคลุกตาย